Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูอุ้ยอีกแล้วนะคะ คุณครูอุ้ยจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทบทวนความรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่ที่คลิปที่แล้วเราเรียนไปกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าอาหารหลัก 5 หมู่มี 5 หมู่ใช่ไหมคะ มีแต่ละหมู่มีชื่อว่าอะไรบ้างคะ หมู่ที่ 1 คือโปรตีนใช่ไหมคะ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรตค่ะ หมู่ที่ 3 เกลือแร่ หมู่ที่ 4 วิตามิน และหมู่ที่ 5 คือไขมันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูอุ้ยมีบัตรภาพนะคะมาให้นักเรียนได้ดูแล้วก็ได้ทายกันนะคะ ว่าบัตรภาพแต่ละใบเนี่ยเป็นอาหารในหมู่ไหนบ้างนะคะนักเรียนดูค่ะ บัตรภาพใบแรกคือ เนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ เนื้อสัตว์อยู่ในหมู่ที่ 1 โปรตีนค่ะ ถูกต้อง ต่อไปข้าวค่ะเด็กๆ ข้าวที่เราทานทุกมื้อนั่นเอง ข้าวอยู่ในหมู่ที่ 2 นะคะ คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นหัวหอม หัวหอมคือผักใช่ไหมคะ จำได้ไหมคะเด็กๆ ผักชนิดต่างๆ ผักทุกชนิดจะอยู่ในหมู่ที่ 3 คือเกลือแร่นะคะ ภาพที่ 4 ภาพที่ 4 อันนี้คือองุ่นใช่ไหมคะ องุ่นเป็นผลไม้ ผลไม้จะอยู่ในหมู่ที่ 4 คือวิตามินนะคะแล้วก็อันนี้นะคะ เนย เด็กๆ เนย มาจากหมู่ที่ 5 นะคะ คือไขมันนั่นเองนะคะเดี๋ยวดูชุดต่อไปนะคะ ภาพแรก ไข่นะคะ เด็กๆ ไข่อยู่ในหมู่ที่ 1 นะคะ โปรตีน ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะเด็กๆ เผือกใช่ไหมคะ เผือกอยู่ในหมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรตนะคะ เป็นอาหารประเภทแป้งนะคะ ต่อไป อันนี้บรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีเป็นผักนะคะ ผักอยู่ในหมู่ที่ 3 นะคะ คือเกลือแร่จำได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เงาะนะคะ เงาะเป็นผลไม้นะคะ อยู่ในหมู่ที่ 4 คือวิตามินนะคะ ต่อไป อันนี้เป็น น้ำมันจากสัตว์นะคะ คือไขมันนั่นเองอยู่ในหมู่ที่ 5 นะคะ ดูชุดถัดไปนะคะ ชุดถัดไป ภาพแรกคืออะไรคะเด็กๆ นมนะคะ นมที่เราดื่มกันทุกวันนะคะ นมอยู่ในหมู่ที่ 1 ค่ะ โปรตีนนะคะต่อไป อันนี้เป็น ขนมปังนะคะ ขนมปังก็คือแป้งนั่นนะคะ ทำมาจากแป้ง อยู่ในหมู่ที่ 2 นะคะ คาร์โบไฮเดรตค่ะ ต่อไป อันนี้เป็นผักกาดใช่ไหมคะ ผักอยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่นะคะ เด็กๆ หมู่ที่ 3 เกลือแร่นะคะ อยู่ในหมู่ที่ 3 ต่อไป อันนี้เป็น มังคุด มังคุดจะอยู่ในหมู่ไหนคะ มังคุดเป็นผลไม้นะคะ อยู่ในหมู่ที่ 4 ก็คือวิตามินนั่นเอง และอันสุดท้าย อันนี้รูปนี้ กะทิใช่ไหมคะ น้ำกะทิที่บ้านใครคุณแม่ใช้ทำอาหารหรือใช้ทำขนมบ้างคะ กะทิเนี่ยเป็นอาหารนะคะ อยู่ในหมู่ที่ 5 นะคะ คือไขมันนั่นเองวันนี้นะคะเราก็ได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับ อาหารหลัก 5 หมู่นะคะ วันนี้นะคะมีการบ้านนะคะนักเรียนให้นักเรียน นี่จำได้ไหมใบงานวิทยาศาสตร์ของเราให้นักเรียนนะคะทำการบ้านในใบงานวิทยาศาสตร์นะคะ ให้ทำใบงานที่ 3 และใบงานที่ 4 นะคะทำ2ใบนะคะเด็กๆทำในใบงานเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะนัดอีกทีนะคะ ว่าเราจะมาตรวจกันอีกทีเมื่อไหร่นะคะ วันนี้นะคะก็ จบแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ วันนี้ก็จบแล้วเดี๋ยวยังไงครั้งหน้าชั่วโมงถัดไปเราเจอกันอีกนะคะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมทำการบ้านมานะคะเด็กๆ